มองไปรอบๆตัว เพื่อนๆกำลังมีผัว แต่ตัวฉันทำไมถึงไฟต้องแห้งและจิ้มเชื่อมกันสนิท หรือเพราะฉันนั้นไม่ดี หรือฉันไม่มีหี เป็นกระเทยมีแต่นกนกนกกระเทยอ้วนนกกระเทยแก่นกกระเทยสาวนกกลายเป็นอีตุ๊ดกระโปกกลายเป็นอีตุ๊ดกระโปกกลายเป็นตุ๊ดกระโปกเป็นกระเทยเมตนกนกนกกระเทยอ้วนนกกระเทยแก่นกกระเทยสาวนกกลายเป็นอีตุ๊ดกระโปกกลายเป็นอีตุ๊ดกระโปกเป็นตุ๊ดกระโปกเป็นกระเทยเมตนกนกนก อยากจะจิกผู้ชายแต่จิกไม่เคยได้เลยต้องลองไป swipe Tinder ดูอูคนนี้จังท่าทางนิสัยรวยใช้เวลา swipe ตั้งสามชั่วโมงกว่าจะ match เขาได้ก็ต้องลุ้นแทบตายว่าจะกลายเป็นเพื่อนสาวกันหรือเปล่านมนมนมฉันก็กลัวนอโอก็อาจเป็นนกนกนกพวกกระเทยต้อง listen up ฉันไม่สวยก็ห้าม give up ใช้รูปแม่และแอปเป็นลูกอย่างสนุกต้องจำเอาไว้ว่ากระเทยเต้นนกกระเทยเด็กนกกระเทยแรดนกกลายเป็นอีตุ๊ดกระโปกกลายเป็นอีตุ๊ดกระโปกกลายเป็นตุ๊ดกระโปกเป็นกระเทยมีแต่นกนกนกกระเทยเต้นนกกระเทยเด็กนกกระเทยแรดนกกลายเป็นอีตุ๊ดกระโปกกลายเป็นอีตุ๊ดกระโปกกลายเป็นตุ๊ดกระโปกเป็นกระเทยมีแต่นกนกนก แล้วก็ถึงเวลาฉันจะได้นัดยิ้มนัดไปซ้ำแต่ตื่นแต่งตัวตีสี่จะตื่นเต้นเท่าไรต้องทำหน้ามั่นใจท่องเอาไว้ว่าคืนนี้ฉันต้องได้แต่พอได้เจอเธอเธอก็ตกกระจายหมดคำพูดแล้วก็วิ่งหนีไปนมนมนมและสุดท้ายนอโอก็อ่านเป็นนกนกนกพวกกระเทยต้อง listen up ถึงไม่สวยก็ห้าม give up ใช้รูปแม่และแอปเป็นรุกยังสนุกต้องจำเอาไว้ว่า กระเทยแว่นนกกระเทยหลีดนกกระเทยปลอมนกกลายเป็นอีตุดกระโปกกลายเป็นอีตุดกระปกกลายเป็นตุดกระปกเป็นกระเทยมีแต่นกนกนกกระเทยแว่นนกกระเทยลีดนกกระเทยปลอมนกกลายเป็นอีตุดกระโปกกลายเป็นอีตุดกระโปกกลายเป็นตุดกระโปกเป็นกระเทยมีแต่นกนกนก
Marvin
ไม่เคยได้กินไม่เคยได้กินเลยไม่เคยได้กินไม่เคยได้กินเลยไม่เคยได้กินไม่เคยได้กินเลยนออุก็อ่านเป็นนกนกนก
Marvin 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 Marvin
ไม่เคยได้กินไม่เคยได้กินเลยไม่เคยได้กินไม่เคยได้กินเลยไม่เคยได้กินไม่เคยได้กินเลยเป็นกระเทยมีแต่นกนกนกพวกกระเทยต้อง
Marvin Marvin Marvin
listen up ถึงไม่สวยก็ห้ามเก็บอับ เรียนให้จบแล้วไปทำงานเก็บเงินให้รวยจะไม่นก กระเทยไม่นกกระเทยไม่นกกระเทยไม่นก จะไม่เป็นตุ๊ดกระโปกจะไม่เป็นตุ๊ดกระโปกไม่เป็นตุ๊ดกระโปกเป็นกระเทยรวยไม่นกนกนกกระเทยไม่นกกระเทยไม่นกกระเทยไม่นกไม่กลายเป็นตุ๊ดกระโปกไม่กลายเป็นตุ๊ดกระโปกไม่เป็นตุ๊ดกระโปกเป็นกระเทยรวยไม่นกนกนก เอาเงินสกินเอาเงินสกินเลยเอาเงินสกินเอาเงินสกินเลยเอาเงินสกินเอาเงินสกินเลยกระเทยรวยจะไม่นกนกนก